ท่านผู้ชมครับ ลุงกำนันส่งภาพนี้มาให้เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับ ข้างๆกันแล้วกัน ส่งภาพนี้มาให้บอกเฮ้ยแอดอยู่ๆแมวข้างๆบ้านมาโดดเกาะที่เบาะด้านหลังของ มอเตอร์ไซค์ มันจะออกหรือเปล่าหมายเลขทะเบียนรถ เอาถ้าถามผมจะไปรู้ละผมไม่ได้กองฉลากครับ ผมเป็นแค่กองเฉลยครับ ก็ไม่รู้นะ แต่ทะเบียนสวยนะแอดนะก็บอกไงจัดไปให้เอาลงให้กันแล้วกันเผื่อมีโชคด้วยกันว่างั้นอ่ะทะเบียนรถเนี่ย2295เฮ้ยใครชอบเลขเบิ้ลไป22เลยวันนี้ เพราะว่างวดที่แล้วออก88แล้วงวดนี้จะออกหรือเปล่าเบิ้ล22อ่ะทีนี้มาดู3ตัวบ้าง3ตัวก็295ละถ้าใครชอบก็ตามได้นะใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านจะมีโชคหรือเปล่าไม่รู้แมวกระโดดขึ้นรถแบบนี้แม่เกาะให้มองไอ้ลุงกำนันมานี่ดิ <laughs> เขารอกินข้าวเขาหิวข้าวแอวนั่งเบาะว่าจะซ้อนท้ายไปจ่ายตลาดแต่ลุงกำนันไม่ว่าอ่ะโอเคครับ2299แมวเกาะอยู่บน เบาะท้ายด้านหลังของป้ายทะเบียนรถ แมวจะมานำโชคหรือเปล่าไม่รู้ชื่อนะแมวตัวนี้นะแต่ลุงกำนันส่งมาให้นานๆทีจะเห็นแบบนี้ว่างั้นเอ๊ะอยู่มันขึ้นมาได้ไงนะผมก็อยู่ตั้งนานแล้วแมวก็มาเกาะที่เบาะท้ายรถแม่จะนำโชคหรือเปล่าก็ว่ากันไปครับขอบคุณนะครับป้ายทะเบียนรถนี้ชอบเลขไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับตัดเล่นยังไงจะเอาตัวไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับรวยๆเฮงๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ